10 โมงแล้ว บรรยากาศบ้านนา หลังจากเมื่อเช้าฝนตก เมฆเมื่อช่วงเช้าก็จะเยอะกว่านี้หน่อย สายแล้วก็จะประมาณนี้ นาข้าวปีนี้ถ้าเทียบกับปีกายนี้ ก็จะดูว่ามันแกลนๆ สู้ปีที่แล้วไม่ได้ เพราะว่าปีนี้ฝนน้อยน้ำน้อย ฝนทิ้งช่วง ฝนเพิ่งมาเล็งๆ เอาวังใดๆ นี่แหละ บรรยากาศอยู่กับบ้าน กลับบ้านทีไรเหมือนได้เที่ยว กลับบ้านเบิกบานใจ เหมือนได้เที่ยว มีความสุขในรูปแบบฉบับของตัวเอง เสียดายว่าเมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้ไปรับลมชมบรรยากาศอยู่ระเบียงกลางนาตรงนั้นเลย ได้ไปจิบกาแฟ นั่งกินข้าว ดื่มด่ำกับบรรยากาศกับยอดข้าวก็คงจะดีไม่น้อย นาข้าวประมาณ 2 เดือน ตั้งแต่ช่วงกลางกรกฎา สิงหากันยา อันนี้ก็กลางกันยาพอดีนะ ก็ต้นข้าวก็จะประมาณนี้ โดยภาพรวมแล้วก็จะสู้ปีกายนี้ไม่ได้ แต่ก็ยังดีว่าไม่ถึงกับแล้งซะทีเดียว บรรยากาศที่บ้านแบบนี้เลย สุขของเราที่บ้านของเรา โนนหมอกนคร